สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้หนูจะมาเล่นเกม Garena Free Fire Max กันอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเล่นโหมด 44 นะ แต่รอบนี้ไม่ใช่ 44 ธรรมดา เป็น 44 จัดอันดับปกตินะคะ ที่เล่น Free Fire จะเล่นแต่ไม่จัดอันดับนะ แต่รอบนี้มาจัดอันดับกันค่ะ มาลุยกันเลยว่า จะรอดหรือจะร่วง แล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ อัดหัวแต่ไปโดนตัว มากันสองคนแล้วอ่ะ จะได้ไงเนี่ย อุ้ยมันจะมาแล้ว ศัตรูจะมาแล้ว อุ้ย <laughs> กดนั่งไม่ทันนะทุกคน แต่มานั่งทันตอนที่ล้มอ่ะ ชุบหน่อยเพื่อน ชุบหน่อยชุบหน่อย อุ้ย มีคนเป็นนักมวย มีนักมวยมาต่อย นักมวยต่อยเพื่อน แบบตายเลยอะ รอบนี้แชมป์ได้แน่ เพราะว่ามีปืนแชมป์ หัว อุ้ย อุ้ย มีนักมวยมาต่อย แบบไม่รู้ตัวด้วยนะทุกคน หนูไม่รู้ตัวเลย เขาข้ามหน้าต่างมาแต่หนู ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้เลยนะ อุ้ยเพื่อนล้มแล้วอ่ะทำไงดี ทำไงดี ทำไงดี ไม่นะอู้ ตาย ตายยัง ไม่รู้เลย คือหนูตายแบบงงมาก นั่นแหละ อุ้ย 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 อุ้ยคน อุ้ย เลือดเหลือ80เลือดเหลือ80 80ได้ไงได้ไง อุ้ย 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 ไม่มีปืนแบบ โอ้ยเราต้องชุบเพื่อนเราก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะเหลือคนเดียวนะ หนูจะเหลือคนสุดท้ายนะคะ ถ้าไม่ชุบเพื่อน เพื่อนลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาสู้ต่อ อย่ายอมแพ้ เข้ามา เอื้อ ยืนหล่อเท่ ยืนหล่อเท่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนบักเหรอ ทุกคนเพื่อนบักเหรอเพื่อน เพื่อนทำได้ไงหรือ เพื่อนทำได้ไง อึ๊บ อึ๊บ ขอกระโดดขึ้นก่อนอึ๊บเอ้ยเกือบ มาแคมป์กันอีกรอบนะคะถ้าวงบีบหนูจะย้ายไปตรงนู้น ตรงนี้นี่นี่ อยู่ไหนกันนะอุ๊ยตก ไม่นะทุกคนเดี๋ยวเพื่อนเราจะตายแล้วอ่ะ ไปช่วยกันนะคะ ว้าอุ้ยตั้งไอ้บอลไม่ทัน โอ้ยกดตั้งไอ้บอลไม่ติดทุกคน ไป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 ทุกคนจะขึ้นไปดีไหมอุ้ย เกือบ โผล่อีกนิดนึง หนูโดนยิง อุ้ยอุ้ย ไม่นะ อุ้ย แตกวงอ่ะ อุ้ยทุกคน จะรอดไหมอ่ะ ตัวสาบยิงให้เพื่อนไปตั้ง2 คน ไหนเพื่อนเพื่อน ไปเลยไปเลย อุ้ย ยิงโอ้โห อีกนิดเดียวค่ะไม่เป็นไร สู้ตายเพื่อนสู้ตาย คนนี้ยังเล่น AW อีก ยังไม่ลงไปเก็บปืนอื่นบ้างเหรอโอ้โหนั่นไง แพ้ไป1 เกมค่ะเดี๋ยวไปเกมที่2กันเลยเนาะ นี่ค่ะ MVP ด้วย นี่5 คิวนะคะ เพื่อนเรา1 คิว0 คิว3 คิว อุ้ยหนู damage เยอะกว่าเพื่อนอีก ไปเกมที่2กันเลยค่ะ โอเคอุ้ย เกือบนะคะ มาเลย อึ๊บ อึ๊บ โหไม่นะโหทุกคน มันเพื่อนยิงมัน ยิงก่อนที่หนูจะตาย เพื่อนยิง หุย เพื่อนไม่ได้ลดเลือดลดอะไรเลยนะอ๋อเลือดลดแล้ว <laughs> ปุ๊บปั๊บเลือดลดปุ๊บ เพื่อน โอ้คนนี้แคมป์ค่ะ ยิงได้ไหม ดูคนนี้แทนแล้วกันนะ สู้ตายไม่เป็นไรสู้ตาย เพื่อน ช่วยช่วยช่วยชุบชุบเลยชุบ โอเค ถ้าวงบีบอย่างนี้นะคะทุกคน วิ่งลงเลยนะ แต่รอวงบีบก่อนเพื่อน รอวงบีบโอเคลองเพื่อน โอ้โห ถ้าเพื่อนลงไปก่อนนะคะแล้ววิ่งไปเติมเลือดก็ได้นะคะ แล้วไปยิงต่ออุ้ยวันนี้ชอบเลยชอบ อึ๊บ มาเลยค่ะ ยิงไป อุ้ยต้องเก็บ คิวให้ได้เยอะๆก่อนนะคะที่นับคิวหรือไหม อุ้ย เลือดเหลือ6รอดได้ไงหรือ รอดได้ไงอ่ะทุกคน เพื่อนโดนศัตรู หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่โดนศัตรูหรือใช่หรือไม่โอ้ยเก็บของก่อน ตอนนี้ต้องการปืน อุ้ย อุ้ย วันนี้จะโหลดเลยได้คิวจะโหลดเลยทีมเราแพ้ไป2ตาแล้วเนี่ย ต้องคอยระวังมาก เพราะว่าเผื่อศัตรูจะมานะคะ ไม่น่าจะมานะคะเดี๋ยวหลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อมาตรงโครงกระดูก ก็เซอร์ไพรส์เลย เซอร์ไพรส์เลย ปังปังปังเก็บปืนหน่อยสองกวงคู่ทุกคน ไม่เห็นจะ เกือบ ไม่น่าเหลือหนูคนสุดท้ายอ่ะ อุ้ย ออกไปตรง อุ้ย มารอดักเลยอ่ะทุกคน ทำไงดีอ่ะจะรอดไหมเนี่ย ชึบ ไม่นะ อุ้ยอุ้ยเพื่อนหลบ โอ้ยเพื่อน มาทำให้หนูตายใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่นะไม่นะ โอ้ เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ยเพื่อนหนูไม่ว่าอยู่หนูจะตั้งอ่ะ โอเคค่ะ น่าจะไม่รอดนะถ้าเหลือเพื่อน2คนเนี่ย โหยสวย โหยเพื่อนก็น่าจะเก็บ2ได้นะคะ เอ้ย เอ้ย โดนซ้ำเฉย หลังกลับเฉย โอ้ยยังไงก็ตายอ่ะ MVP อีกแล้วค่ะ โอ้ดาวรถเลยรอบนี้ 5 kill เหมือนเดิม damage ก็น่าจะเหมือนเดิมนะคะ เพื่อน0 kill 2 kill 0 kill โอ้โห ประมาณนี้นะคะนี่ เพื่อนก็ประมาณนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นกับหนูนะคะ คอมเมนต์ UID ไว้นะ เดี๋ยวหนูจะ add ไปนะคะ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ NONON FAMILY ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ